Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum ออก packaging ใหม่จ้า เนี่ยใครเป็นฝ้าจุดด่างดำสะสมนะ ตัวนี้คือได้มาก เดือนเดียวรู้เรื่อง สวัสดีค่ะทุกคน มาดามเม้าท์ ปีที่แล้วเจได้เข้าร่วมทดสอบการใช้งาน Nivea Luminous หกสามศูนย์ Spot Clear กับอาสาสมัครหลายร้อยคนเลยแล้วผลออกมาดีมาก ใครที่เป็นฝ้าแล้วก็จุดด่างดำหายยากอ่ะน่าจะชอบคลิปนั้นมากเพราะว่าผลการใช้งานที่เก็บออกมาโดยเครื่องวิเคราะห์ผิวอ่ะมันเห็นผลชัดมากๆเลยทุกคน แล้วปีนี้เนี่ย Nivea ก็มี product ในกลุ่มฝ้าแล้วก็จุดด่างดำตัวใหม่ออกมานะคะ ก็คือตัวนี้ชื่อว่า Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum นะจ๊ะทุกคน ตัวนี้ปรับสูตรใหม่ที่มีส่วนผสมเข้มข้นยิ่งขึ้น และหลายๆคนน่าจะชอบเหมือนเจ๊เลยก็คือปรับแพ็กเกจใหม่ด้วย เป็นแพ็กเกจแบบหัวปั๊มเดียวนะทุกคนก็จะต่างกับรุ่นที่แล้วที่มีสองหัวปั๊มนะจ๊ะแต่รุ่นนี้มีหัวปั๊มเดียวก็จะใช้ง่ายยิ่งขึ้น แต่ประสิทธิภาพในการช่วยยับยั้งเม็ดสีต้นตอของการเกิดฝ้าแล้วก็จุดด่างดำแล้วก็ทำงานลึกถึงใจกลางผิวนั้นยังคงเจ๋งเหมือนเดิม เจ๊เลยเอามาทำ test การใช้งานเก็บผลให้ดู สี่ สัปดาห์ สามสิบ วันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนคะแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ต้องใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาฝ้าเข้มๆและจุดด่างดำเข้มๆมากๆก็ต้องใช้กันต่อเนื่องดูเจ๊เก็บผลเป็นภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอให้ดูกันชัดๆแต่ก่อนจะไปดูผลการใช้งาน สี่ สัปดาห์ของเจ๊นะจ๊ะเจ๊ขอพาไปดูสาเหตุการเกิดฝ้าแล้วก็จุดด่างดำแล้วก็พามารู้จักน้อง Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum ตัวนี้กันก่อนจ้ะ ฝ้ากับจุดด่างดำเนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะคะคุณคะฝ้าเนี่ยมันจะเกิดจากเม็ดสีที่ทำงานอยู่ใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยผลิตเม็ดสีมากเกินไปทำให้เกิดปื้นสีน้ำตาลหรือสีดำบนผิวหน้าพูดง่ายๆก็คือเม็ดสีมันถูกสร้างหนามากๆเข้าเป็นชั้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 นทับกันไปเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นฝ้านะจ๊ะทุกคนแต่ส่วนเจ้าจุดด่างดำเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันจุดด่างดำเนี่ยจะเกิดจากการสร้างเม็ดสีที่มากขึ้นเนื่องจากกระบวนการอักเสบของผิวหนังของเราอย่างเช่นการเป็นสิวการทำเลเซอร์การลอกของผิวหนังก็เลยเป็นจุดดำๆบนผิวนะจ๊ะไม่ใช่ปัญหาที่เกิดแบบฝ้าแล้วก็ต่างจากฝ้าด้วยสาเหตุของการเกิดฝ้านั้นก็คือแสงแดดนั่นเองค่ะทุกคนมันคือสิ่งที่กระตุ้นทำให้เซลล์เม็ดสีใต้ผิวหนังของเรามันทำงานผิดปกตินะจ๊ะตอนสาวๆเราออกแดดเนี่ยเรารู้สึกว่าหูผิวเราหมองเราใช้แค่ whitening นึงก็คือหายละถูกปะแต่ถ้าเกิดว่าอายุเรามากขึ้นแล้วเราตากแดดบ่อยๆปัญหาฝ้าจุดด่างดำก็เริ่มมาแล้วทุกคนแถมรักษายากกว่าตอนเป็นสาวๆอีกนะสาเหตุที่สองของการเกิดฝ้าเนี่ยก็คือมาจากฮอร์โมนทุกคนโดยเฉพาะฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะคะทุกคนจริงๆฮอร์โมนเนี่ยมันมีอยู่ในร่างกายเรานี้แหละแต่บางทีในบางสภาวะเนี่ยมันมีมากเกินไปก็เลยทำให้เกิดฝ้าได้นะคะสภาวะที่ว่านั่นก็คือแบบเออการมีลูกตั้งครรภ์หรือการกินยาคุมอันนี้ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เป็นสาเหตุของการเกิดฝ้าได้เหมือนกันนะอีกอย่างหนึ่งก็คือความเครียดทุกคนความเครียดเนี่ยเป็นสาเหตุที่กระตุ้นทำให้เกิดฝ้าได้เด้อเพราะฉะนั้นจุดด่างดำเนี่ยที่มันต้องใช้เวลารักษาให้ไอ้จุดพวกนี้มันจางหายไปค่อนข้างนานแต่ฝ้า นานกว่านะคะทุกคน ฉะนั้นเวลาเลือกพวกผลิตภัณฑ์ที่จะเอามาช่วยลดฝ้าพวกเนี้ยก็ต้องดูดีๆนะ โดยเฉพาะพวกครีมที่แบบเร่งความขาวแบบขาวไวขาวเร็วพวกเนี้ยต้องระวังเยอะๆเลย มันขาวเร็วจริงขาวไวจริง แต่พอหยุดใช้ปุ๊บโอ้โหบ้งเลยนะจ๊ะ อันเนี้ยอยากจะบอกทุกคนไว้เลย การเลือกพวกสกินแคร์ของฝ้าและจุดด่างดำพวกเนี้ยดูงาน research ของตัว Active Ingredient หรือส่วนผสมหลักๆของเขาให้ดี ดูรีวิวเยอะๆ จะได้ปลอดภัยกับผิวหน้าของเราด้วย ปัญหาผิวของเจ๊เจ๊ขออัปเดตนิดนึง ผิวของเจ๊ช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมองไกลๆไม่ค่อยเห็นอะไรเนี่ย แต่ถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆจะเห็นว่ามีจุดด่างดำค่อนข้างเยอะ เราก็จะมีความแบบปื้นสีน้ำตาลคล้ายๆฝ้าจางๆ ถ้าซูมใกล้ๆอาจจะเห็นนะคะทุกคนคะเจ๊วงไว้ให้ดูแล้ว เราก็จะมีรอยสิวช่วงคาง ซึ่งมันจะเป็นสิวแบบสิวประจำเดือนอ่ะมันมีทุกเดือน แต่บางเดือนมีมากบางเดือนมีน้อยอ่ะตามภาษาของผู้หญิงนะทุกคนคะ แล้วตรงคางก็จะมีจุดด่างดำที่เกิดมาจากการกดสิวของเจ๊ เจ๊ก็จะมีสิวที่ประมาณช่วงคางเหมือนกับทุกๆคนนะ ผู้หญิงก่อนที่จะเป็นเมนก็จะแบบสิวขึ้นเงี้ยบางทีมันแบบกดแล้วก็ทิ้งรอยไว้แบบนี้นะทุกคนก็จะได้ทดสอบให้เห็นในเรื่องของทั้งตัวฝ้าแล้วก็จุดด่างดำเลยนะจ๊ะ ส่วนอีกข้างนึงเนี่ยจะเป็นผิวหน้าที่เจ๊ใช้ตัว Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum ตัวใหม่ตัวเนี้ยประมาณ สี่ สัปดาห์นะคะทุกคนก็จะเห็นว่าตัวจุดด่างดำที่เกิดจากสิวก็คือจางลงเยอะมากเลยนะคะทุกคนแล้วในส่วนของฝ้าที่เป็นฝ้าจางๆ ก็จะมีการจางไปนะแต่ว่าเจ๊ขอแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นฝ้าแบบฝ้าเข้มอะทุกคนฝ้าหนาๆก็ต้องใช้แบบอย่างต่อเนื่องกว่าเจ๊นะสำหรับเจ๊เป็นฝ้าจางๆไงใช้ประมาณ สี่ สัปดาห์ก็จะเริ่มเห็นผลแล้วถูกปะสำหรับตัว Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum ตัวนี้นะคะทุกคนมันมีความพิเศษก็คือสารสกัดที่ช่วยทำงานไปถึงใจกลางผิวแก้ปัญหาในส่วนของเม็ดสีที่ทำงานผิดปกติที่เป็นต้นตอของฝ้า ตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วในในรุ่นที่แล้วที่เป็น Spot Clear เจ๊ได้ไปฟังในส่วนของทีมวิจัยของทาง Nivea ด้วยนะคะเขาบอกว่าไปเจอตัวสารสกัดที่ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของเม็ดสีผิดปกติแบบแก้ปัญหาไปที่ใจกลางผิวเลยไปที่ต้นตอเลยทำให้การรักษาเนี่ยมันมีความเห็นผลที่ดี แล้วก็ทดสอบในผิวคนจริงๆ อย่างที่ปีที่แล้วเจ๊ไปก็มีอาสาสมัครร่วมกันทดสอบเยอะมากเลยนะจ๊ะแต่ความต่างของ Nivea Luminous หกสามศูนย์ Spot Clear กับ Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum ก็คือสารสกัดที่มันเข้มข้นยิ่งขึ้น ตัวนี้จะเข้มข้นกว่า แล้วก็ตัว packaging เนี่ยก็จะเป็นหัวปั๊มซึ่งเป็นหัวปั๊มหัวเดียวนะจ๊ะแต่ว่าในส่วนของ Spot Clear เนี่ยจะเป็นหัวปั๊มสองด้าน ในสกินแคร์กลุ่มฝ้าแล้วก็จุดด่างดำด้านอื่นๆเนี่ยอาจจะเน้นในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวด้านบน ให้ตัวจุดด่างดำกับฝ้ามันจางลง แต่ว่าไม่ได้แก้ปัญหาในส่วนของการทำงานที่ผิดปกติของเม็ดสี ซึ่งเป็นสาเหตุเนี่ยก็เลยทำให้มันมีการทำงานของเม็ดสีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรอยดำที่ถูกผลัดไปมันก็ขึ้นใหม่ขึ้นมาใหม่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความพิเศษของตัว Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum ตัวนี้นั่นเองนะคะ ในส่วนของขั้นตอนการใช้สกินแคร์ของเจ๊ในขณะที่ทำ test ตัวนี้อยู่นะจ๊ะ เจ๊ต้องแจ้งก่อนว่าเจ๊เป็นคนที่ผิวแห้งมาก ฉะนั้นเจ๊จะมีการใช้ตัวโทนเนอร์ก่อนหรือ essence ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเป็นตัว Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum ตัวนี้ แล้วก็ในช่วงเช้าเนี่ยเจ๊จะตามด้วยกันแดดนะคะ ที่ทำงานเกื้อกูลด้วยกันเพราะว่ามีตัวสารสกัดของ Luminous หกสามศูนย์ ด้วยก็คือตัว Nivea Luminous หกสามศูนย์ Spot Clear เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกตัวนี้นะจ๊ะ ตัวนี้เป็น Oil Control นะคะทุกคนตัวกันแดดอะคนผิวมันก็คือใช้ได้สบายๆ ไม่ทำให้รู้สึกเหนอะแล้วก็ควบคุมความมันระหว่างวันได้ดีด้วย ซึ่งความพิเศษของครีมกันแดดตัวนี้ก็คือเป็นครีมกันแดดที่เขาดีไซน์มาเพื่อคนที่มีปัญหาฝ้าแล้วก็จุดด่างดำโดยเฉพาะว่าเขามีส่วนผสมของ Luminous หกสามศูนย์ อยู่ด้วยนะคะ ตามชื่อเขาเลยก็เป็นส่วนผสมเดียวกับที่อยู่ในตัว Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum ตัวนี้นะคะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวสาร Luminous หกสามศูนย์ ตัวนี้ก็จะเป็นเอกสิทธิ์ของ Nivea ของเขาเลยนะจ๊ะ มันก็จะช่วยในเรื่องของลดเลือนฝ้าจุดด่างดำแล้วก็ลดการเกิดใหม่ด้วยนะคะ โดยไม่มีผลข้างเคียงนะจ๊ะ ตลอดที่เจ๊เก็บการทดสอบ สี่ สัปดาห์นั้นเจ๊ก็ใช้ สอง ตัวนี้คู่กันไปเลยเด้อ และนี่ก็คือผลการใช้งานทั้ง สี่ สัปดาห์ของเจ๊นะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าผิวหน้าของเจ๊เนี่ยมีการเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดใน สี่ สัปดาห์เลยนะจ๊ะ ก็คือผิวก่อนใช้เนี่ยก็จะมีแบบความฝ้าจางๆหน่อยๆ แล้วก็จุดด่างดำค่อนข้างเยอะรอยสิวค่อนข้างชัดใช้แล้ว สี่ สัปดาห์เนี่ยก็จะเห็นว่าเออทุกอย่างมันดูจางลง ในส่วนของฝ้าที่มันมีจางๆเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้น ส่วนจุดด่างดำนี่คือดีขึ้นมากๆเลยนะคะ love มากนะทุกคน แต่ขอวงเล็บไว้นิดนึงว่านี่เป็นผลการใช้งานของเจ๊ซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ มันขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลด้วยเด้อหลังจากได้ลองใช้มา สี่ สัปดาห์เนี่ยเจ๊ก็ยังคงพูดได้ว่าเป็นสกินแคร์ที่ช่วยลดเลือนฝ้าแล้วก็จุดด่างดำที่แบบดีปลื้ม ตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่จริงๆนะคะ ตั้งแต่รุ่น Luminous หกสามศูนย์ Spot Clear จนถึงตัว Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum เลยนะคะ อย่าลืมใช้คู่กับกันแดดด้วยนะ เพราะว่าการทำงานของตัวสารสกัด Luminous หกสามศูนย์ เขาจะได้ทำงานเกื้อกูลกัน แล้วก็จะได้เห็นผลได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน สำหรับใครที่มีฝ้าแล้วก็จุดด่างดำอยู่นะคะ เจ๊ขอฝากเคล็ดลับเล็กๆจากใจคนที่มีฝ้าแล้วก็มีจุดด่างดำอยู่เป็นประจำ เพราะว่าเจ๊เป็นสิวบ่อย ทดสอบนู่นนี่นั่นก็มีรอยสิวนู่นนี่นั่นนะคะ มันก็ต้องมีการรักษาตัวเองบ่อย มันก็จะมีเคล็ดลับอยู่เล็กน้อย ข้อแรกก็คือเลี่ยงแดดในช่วง สิบโมงถึงสี่โมงเย็น เพราะว่าแดดในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่จะทำให้กระตุ้นให้เกิดกับจุดด่างดำแล้วก็ฝ้าได้ง่ายนะจ๊ะ ถ้าเกิดเลี่ยงไม่ได้อย่าลืมทากันแดด แล้วก็อย่าลืมทาซ้ำด้วยระหว่างวัน หรืออาจจะมีแบบพกหมวกพกร่มอะไรประมาณนี้ มันก็จะทำให้แสงแดดทำร้ายผิวของเราน้อยลงนั่นเอง ข้อ สอง อย่าลืมทากันแดดนะจ๊ะ กันแดดเนี่ยต้องทาอย่างสม่ำเสมอเลยนะทุกคน แล้วก็เลือกครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สามสิบ บวกขึ้นไป แล้วก็มีค่า พี เอ สอง บวกขึ้นไป เพื่อที่จะได้ปกป้องผิวจากทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ด้วย ซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยเจ๊แนะนำว่าให้ทากันแดดสัก ยี่สิบ นาทีก่อนออกแดดก็จะดีมากเลยนะจ๊ะ ข้อ สามสำหรับคนที่แบบโอ้ไม่ทันแล้วเจ๊มันมีแล้วมันมาแล้วนะคะ ก็อยากจะให้เลือกตัวสกินแคร์ที่ดูแลผิวหน้าของเราให้ตรงกับปัญหาผิวหน้าที่เรามีอะอย่างเจ๊ที่เลือกตัว Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum เพราะว่าเจ๊อยากแก้ปัญหาฝ้าแล้วก็จุดด่างดำอย่างตรงจุดนะคะทุกคนคะแล้วก็เจ๊ค่อนข้างมั่นใจในตัวสารสกัด Luminous หกสามศูนย์ ของเขาเพราะว่าได้เข้าร่วมทดสอบด้วยนะคะฉะนั้นพอมีปัญหานี้ปุ๊บเจ๊ก็จะหยิบตัวนี้มาใช้ทั้งตัว Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum แล้วก็ตัวกันแดด Luminous หกสามศูนย์ ตัวนี้เลยมันมันจะได้แก้ไขปัญหาของเจ๊อย่างตรงจุดนะจ๊ะข้อถัดมาก็พักผ่อนให้เพียงพอหลีกเลี่ยงความเครียดนิดนึงถ้าเกิดเครียดก็แบบเออพยายามฮิลตัวเองนะจ๊ะเพราะว่าความเครียดมันจะมีผลต่อฮอร์โมนของเราทุกคนและฮอร์โมนก็มีผลกับผิวพรรณนั่นเองเพราะถ้าเกิดว่าฮอร์โมนเรามีความผิดปกติมันก็จะส่งผลกับการทำงานของเมลานินทำให้เกิดการทำงานที่ผิดปกติของเม็ดสีแล้วก็เป็นต้นตอของฝ้าและจุดด่างดำอีกแล้วเห็นปะมันเกี่ยวพันกันหมดเลยนะข้อสุดท้ายขอย้ำชัดๆนิดนึงในการเลือกผลิตภัณฑ์นะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีในส่วนของครีมขาวหรืออะไรมากมายจริงๆทุกคนแต่ว่าเจ๊อยากให้ทุกคนนะดูมากกว่าคำเคลมของเขาก็คืออยากให้ดูในส่วนของผลของงานวิจัยของสารสกัดต่างๆหรือการทดลองอะไรพวกนี้เพื่อจะเป็นหลักประกันว่าตัวสกินแคร์ที่มาใช้กับผิวหน้าเราอ่ะมันจะไม่มีผลข้างเคียงแล้วก็ไม่มีผลกระทบตามมานะจ๊ะพูดง่ายๆก็คือเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนั่นเองเวลาจะเลือกอะไรมาใช้กับผิวหน้าของเราอ่ะก็ต้องดูและต้องเลือกเยอะๆหน่อยนั่นเองอะค่ะทุกคนและหลังจากที่เจ๊ใช้ Nivea Luminous Treatment Serum ครบสี่อาทิตย์ร่วมกับ Nivea Luminous หกสามศูนย์ Spot Clear ที่เป็นตัวกันแดดตัวนี้พูดเลยว่าก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมประทับใจทับใจเจ๊อย่างยิ่งเหมือนเดิมนะคะตอนนี้ก็คือถึงจะไม่แต่งหน้าจะเป็นผิวเปลือยผิวสดเนี้ยเจ๊ก็ยังมีความมั่นใจเพราะว่าพวกจุดด่างดำแล้วฝ้าจางๆมันไม่มันไม่ไม่ค่อยเห็นแล้วไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนั่นเองนะคะทุกคนใครที่มีปัญหาฝ้าแล้วก็จุดด่างดำมายาวนานไม่เจอตัวที่ถูกใจสักทีลองสองตัวนี้นะคะเจ๊ว่าน่าจะชอบแล้วก็ประทับใจในผลการใช้งานแบบเจ๊นะคะทุกคนถ้าเกิดใครอยากลองใช้สองตัวนี้นะก็เดี๋ยวเจ๊ขึ้นราคาไว้ให้สามารถไปลองหาซื้อกันได้ที่วัตสันนะคะหรือที่อื่นเดี๋ยวเจ๊ใส่ไว้ให้ใน description แล้วกันนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่เจ๊ก็อยากจะแบ่งปันความสวยให้กับทุกคนด้วยก็เลยมีกิจกรรมเล็กๆนะคะมาให้ทุกคนร่วมสนุกกันด้วยนะคะแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้พร้อมทั้งตอบคำถามในคอมเมนต์ว่าถ้าฝ้าและจุดด่างดำหายแล้วฉันอยากจะทำอะไรเป็นอย่างแรกแล้วก็โพสต์รูปหน้าตัวเองที่มีปัญหาฝ้าแล้วก็จุดด่างดำใต้คลิปนี้เลยนะในคอมเมนต์น่ะใครที่ตอบปัญหาได้จึ้งใจของเจที่สุดนะคะก็จะได้ตัวนี้ไปเลย Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum ตัวนี้มีสิบรางวัลด้วยกันนะคะทุกคนเจก็จะเอาไปให้ทดลองใช้กันเลยนะจ๊ะใช้แล้วดียังไงก็อย่าลืมมารีวิวให้เจฟังกันบ้างนะคะทุกคนจะได้มาแชร์ความมั่นความปังไปด้วยกันนะคะคลิปนี้นะคะเจขอลาไปก่อนนะกราบขอบพระคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วก็อยากให้เจ๊ทำคลิปอะไรอีกสามารถคอมเมนต์มาได้ข้างใต้นี้เลยนะจ๊ะแต่จะไม่เจอกันเลยถ้าไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกันเข้าไว้ใน YouTube Channel หรือถ้าเกิดว่าใครดูบน Facebook Fanpage ก็อย่าลืมกด follow เห็นโพสต์ก่อนแล้วก็มากดไลค์กดแชร์กันบ่อยๆจะได้เจอกันบ่อยๆจ้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย